สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เนี่ยก้าวไปกับเมี่ยวนะครับมาถึงที่อิตาลีนะครับก่อนที่เราจะแวะมิลานกันนะฮะเราก็มาดูนี่ฮะเฟอร์รารี่นะครับมาถึงที่ประเทศอิตาลีแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งนะฮะที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือการขับรถ เฟียสนะครับก็กิจกรรมนี้เนี่ยผมเคยทำมาแล้วนะฮะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมาอิตาลีครั้งหนึ่งก็อยากจะขับรถเฟอร์รารี่ครับเพราะว่าเฟอร์รารี่เนี่ยเป็นรถสัญชาติอิตาลีนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยผมมาที่สนามแข่งนะครับใกล้ๆเมืองมิลานนะครับเราก็จะมาขับเฟอร์รารี่นะฮะแบบมันๆในสนามแข่งสักครั้งหนึ่งในชีวิตที่ประเทศอิตาลีนะฮะเหมือนแบบเรามาที่ประเทศอิตาลีต้องขับรถสัญชาติอิตาลีนะฮะแล้วก็มาลงสนามแข่งกันก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ดีๆนะครับที่เก็บไว้ในความทรงจำนะฮะเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งเราได้มีโอกาสได้ขับเฟอร์รารี่หรือเปล่านะฮะแต่มาอิตาลีแล้วเราต้องมาลองขับสักครั้งหนึ่งครับ ก่อนที่เราจะลงสนามนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะให้เอกสารตรงนี้มาให้เราอ่านรายละเอียดก่อนนะครับเพื่อนคนไหนเนี่ยที่สนใจมาขับรถเฟอร์รารี่นะฮะก็จะมีเอกสารเป็นภาษาอังกฤษให้เราอ่านนะครับโดยโดยรายละเอียดเบื้องต้นทั้งหมดก็คือเกี่ยวกับเรื่อง การรักษาความปลอดภัยนะครับแล้วก็เรื่องของทักษะในการขับขี่นะครับว่าโอเคอย่างเช่นเวลาเราเข้าโค้งนะครับต้องเข้าเลี้ยวโค้งด้านในเพื่อออกอยู่ด้านนอกนะครับการเร่งและการเบรกเนี่ยนะครับต้องทำแบบไหนนะครับแล้วก็กฎระเบียบข้อบังคับในการที่เราจะขับรถ ในสนามแข่งนะครับต่างๆเนี่ยก็อยู่ในละเอียดในนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายเพื่อนๆดูนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนนะฮะเพื่อทำการรับรถแล้วเราก็จะลงสนามแข่งกันนะครับ ไปครับเราไปกันครับรถพร้อมนะครับใจพร้อมนะครับลุยครับ
ในส่วนของคนดูนั้น ฉันก็ต้องเดินมาดูตรงนี้ค่ะทุกคน นี่ ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าเห็นได้ทั้งสองฝั่งเลย ให้เดินมาตรงนี้ เขาก็ให้เลี้ยวแยกมานะคะ เพราะว่ารถมันนั่งได้แค่สองคนนะคะ คุณก้าวก็จะต้องขึ้นไปพร้อมกับ instructor มาเตโอนะคะ เดี๋ยวเรานั่งรอตรงนี้ รอดูกันค่ะ นี่นะคะมากลางสนามเลยค่ะ นี่
โอ้โห บอกเลยว่าขนาดขับเองเนี่ยมันยังตื่นเต้นขนาดนี้เลยนะครับ ก็เมื่อกี้เนี่ยเราขับเนี่ยกันแบบแค่สาม track เท่านั้นนะครับโหแต่แบบก็ไม่กล้าเหยียบเนอะเพราะว่าหนึ่งเลยเราไม่ถนัดรถนะเรายังไม่คุ้นมือ แล้วก็เรื่องที่สองเนี่ยคือสนามแข่งเนี่ยเราก็ยังไม่เคยชินกับถนนแล้วก็มีรถคนอื่นเนี่ยมาร่วมแข่งกับเราด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ดีๆนะครับ ที่เพื่อนคนไหนเนี่ยมาที่อิตาลีนะฮะก่อนที่เราจะเข้าเมืองมิลานนะครับ ก็นี่เลยครับ ขับเฟอร์รารี่สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะเป็นรถสายพันธุ์อิตาลีนะครับคันนี้ฮะโอ้โหก็ตื่นเต้นมากครับ ไปครับเดี๋ยวรอบที่สองเนี่ยนะฮะก็คือจะให้นักแข่งจริงๆเนี่ยนะครับขับให้ผมเป็นประสบการณ์ชีวิตในการนั่งรถแข่งในสนามแข่งสักครั้งหนึ่งนะครับ ไปครับรอบที่สองเมื่อกี้ขับไม่มันต้องให้คนขับขับให้ดีกว่า โอ้ยบอกเลยครับเพื่อนสุดยอดมากครับ นั่งกับนักแข่งแล้ว ตอนนี้แบบใจไม่อยู่กับตัวแล้วครับ โอ้อันนี้ก็เป็นนักแข่งมืออาชีพของสนามนี้เลยนะครับ ก็วันนี้นะฮะได้เปิดประสบการณ์นะฮะครั้งหนึ่งในชีวิตกับความเร็วระดับแบบ ร้อยแปดสิบ up นะครับ เกาะถนนสุดๆเลยครับ ขอบคุณครับ Thank you so much.
โอเควัน
You are welcome.
วัน
โอ้โหแบบตื่นเต้นมากนะครับ หลังจากลงจากรถมานะครับ เมื่อกี้อะตอนที่เราขึ้นไปขับก็ว่าตื่นเต้นแล้วนะครับ แต่ว่าแบบเออนะ เราอยากจะให้นักแข่งขับให้เราดีกว่าอ่าเราก็เสีย extra เพิ่มเติมไปนะครับ ก็แบบโหมันก็เป็นอะไรที่แบบผมว่านะ ให้เขาขับให้สนุกกว่าเราขับเองเยอะเลยครับ เมื่อกี้เนี่ยพี่ก็ขับอยู่ประมาณสักเกือบเกือบสองร้อยนะ เท่าที่ผมดูไม่ผิดนะครับ แต่แบบรถมันเกาะถนนมากอะมัน drift แบบมันจะหลุดโค้งมันปื๊ดแต่มันไม่ปัดอะ
I get to ride on the Ferrari กับนักแข่งโอเค Hola Mateo
Are you ready?
are you I'm so ready I'm so ready ค่ะมาเตโอใจดีมากเลย ให้เงียวลงไป
My present for you.
feel ว้าว thank you so much ขอบคุณ ค่ะ
I gone crazy, eh?
บอกเขาบอกว่าไปต้องไปกับนักแข่งเนี่ย
<laughs> เราไปกับนักแข่งนะคะ professional I ride with the professional okay thank you okay
Seatbelt, please. Don't cry, okay?
<laughs> Okay I won't cry I I'll try my best
It's okay? Are you ready?
Wow yes
One lap. Are you ready?
Yes ready Wow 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 ผิดเลยเฮ้ย This is like roller coaster.
Enjoy.
Yeah! Ah, I go
Hai sentito la radio che l'ho tirata attiva, attiva apposta? L'ho l'ho accesa apposta.
จริงๆ experience เนี้ยเราซื้อมาแค่ สาม รอบนะคะ แต่ว่าคุณ instructor เนี่ยใจดีมากๆนะคะ แถมแถมให้เมี่ยวได้ลองไปนั่งแล้วเขาขับแบบเร็วมาก ขับแบบนั่งรถเร็วที่สุดในชีวิตแล้วแบบอยู่ใน track อะแบบโค้งไปโค้งมา คือตัวติดอย่างเงี้ยติดอย่างนี้ ติดอย่างนี้เลย แล้วแบบจะถ่ายวิดีโอคือไม่ได้ถ่ายทุกคนตกใจน่ากลัวมาก แต่ว่าสนุกมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่า ใครอยากมาขับ Ferrari นะคะ ก็มาได้ที่นี่เลยนะคะก็ชื่อน่าจะชื่อ Castelletto Circuit นะคะ เดี๋ยวแล้วก็คนขับที่เป็น instructor เนี่ย เป็น professional driver นะคะ เขาก็จะสอนขับแล้วก็เป็นคน train การขับ Ferrari แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ที่แบบขับเร็วๆให้ด้วยนะคะ แบบบิ๊กไบค์นะคะ ก็เป็นประสบการณ์ที่มีค่าแล้วก็สนุกมากเลยค่ะทุกคน
พี่เขาใจดีมากนะฮะเขาพาเราไปดูรถมอเตอร์ไซค์คลังสมบัติของเขานะครับ แล้วก็นี่ฮะเขาจะพาไปดูห้องของเขานะครับ ผมไม่รู้ว่าจะพาไปดูห้องอะไรนะครับ
Another motorcycle for children.
โอ้
My technical.
นี่คือเหมือนแบบเป็น instructor room นะคะ ตรงนี้ก็มีทั้งของมอเตอร์ไซค์ของเด็กของผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็มีบริเวณที่สอนนะ มี helmet แล้วก็มีชุดนักแข่ง ชุดนักแข่งมีหลายแบบมากเลย เพิ่งรู้ว่าแบบชุดนักแข่งจะต้องโค้งๆอย่างนี้นะเอาไว้สำหรับนั่งนะนี่ โอ้เรามาทัวร์สนามแข่งรถกันแล้วเราก็ได้ดูเปิดประสบการณ์รถแข่งด้วยค่ะ เจ๋งมาก <laughs> You know I'm almost forty already. <laughs> โหเท่โคตร
No, no, no problem. Sit down. Yeah.
เออถ่ายรูปถ่ายรูป photo
Yeah. You got your easy this. No, no. Hand. Okay.
โอ๊ย
Take, take, take this. Okay. Please. Good.
อ๋อ อย่างนี้ อย่างนี้โอเคอื
Oh, the sportive instructor.
ม
Problem.
You prefer this or Ferrari?
Yeah.
You prefer motorcycle?
Motorcycle is adrenaline, is fast, is more, is my life.
It's faster. Ah, okay.
Okay.
That's your hobby.
Yeah, it's a hobby, it's good.
This is your life. <laughs>
This is my life.
You race for motorcycle
Yeah, yeah, yeah. No, all in this uh, year, no, I have uh, fifty
or yeah, before?
year. Is old.
Ah, no, no, old. But
Last year,
you race this
yes, yes, yes.
or Ferrari?
No, this.
This อ๋อเขาเป็นนักแข่งมอเตอร์ไซค์มาก่อน แล้วก็ตอนนี้ก็คือมี Ferrari ด้วย just for hobby, but this is his life.
นี่นักแข่งนะครับ อายุ ห้าสิบแล้วฮะยังหนุ่มเฟี้ยวอยู่เลยนะครับ ส่วนผมนี่อายุน้อยกว่าแต่ดูหน้าแก่กว่านะครับ ก็เมื่อกี้พี่เขาแบบโอ้โหขับแบบมันมาก ผมบอกเลยว่าระหว่างนั่งกับระหว่างขับ นั่งมันกว่าเยอะครับ เพราะว่าแบบพี่เขาเป็นแบบนักแข่งมืออาชีพจริง ๆ แล้วก็มีเรื่องอยากจะบอกอีกเรื่องหนึ่งครับว่าพี่นักแข่งนะฮะนี่ฮะเฟอร์รารี่ฮะเขาเอาไว้แบบขับเล่นๆชิวๆนะครับ แต่รถในชีวิตประจำวันเพื่อนรู้ไหมครับว่ารถคันไหน นี่ครับ เฟียตโคตรน่ารักเลย สีสันแบบ สีสันแบบ cute มากนะฮะแล้วก็แบบคันเล็ก จุ๋มจิ๋มจิ้มหลิมอะไรอย่างเงี้ย ก็ บอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่ความแรงของเครื่องนะ มันอยู่ที่ฝีมือด้วยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับที่ผมถ่ายทำมาเนี่ยนะฮะก็จะเป็นไอเดียนะฮะสำหรับเพื่อนๆเนี่ยคนไหนที่จะมาในอิตาลีแล้วมีอยากจะหากิจกรรมแปลกๆใหม่ๆ นอกจากการเดินช้อปปิ้งเดินเที่ยวเมืองโบราณนะครับ ก็ลองมาเปิดประสบการณ์ขับเฟอร์รารี่ดูสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ รับรองครับไม่ผิดหวังครับ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย